เดี๋ยวไปงมหอยกันครับ เดี๋ยวเปิ้นเดี๋ยว ไปหา เดี๋ยวก็จะแซวว่า เอ๊ะ ปี้หนานบ้านทุ่งมาถึงตี้แล้วบ่ลงงมหอยเนาะ แต่ต้องลงมือ งานนี้ต้องเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ ไหนหอยไหนอยู่ไหน โอ้
เฮ้ย เอาหอย เอาไหม ว้าย ว้าย
นี่ บ๊ายบายกล้องก่อน เอาบ๊ายบายกล้องก่อน เอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ย ม่วนเลยเด็กน้อย
ว้าว หอย
หอย เต็มเลย เต็มเลย หอยเต็มเลย